การดูดีๆนะคะ ตอนนั้นพี่เบิร์ดยังไม่ลดความอ้วน <laughs> ตอนนั้นลดความอ้วนแล้ว ตอนนี้พอแบบว่าเทปนี้ออกขายดีก็เลยล่ำซำนิดหนึ่งอ่ะรายงานตัวครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพัฒนเศรษฐ หลุงเป้าครับ วันนี้ผมจะ มาร้องเพลง Too much So much MO 13 ครับ เธอเป็นคนที่ไม่เฉยชา แทนคุณผ่านวันและเวลา ไม่ต้องการจะเวียนหัวมาเล่นใส่ตัว โว้ จบมางานเฉยใครรักใคร เจอมาจากไปชักไปตัวมีตัวคนเดียวหาแฟนเวียนก่อนหลับไป โว้ เบื่อคนที่แข็งแรงฟ้าและดินให้เจอเธอดู อยากลองคบแก่เซ็งใจอยากทำแต่ละไปไม่รู้ Loving you too much so much very much มากนะไม่รู้เจอเธอทำไมถึงยาก ให้ชื่อได้ไหมรู้ไหมดวงใจฉันปลิว รักเธอมากเกินมากไปเมื่อมันมากมายจนดูเธอกูถึงตาย I hate to die ไม่อยากจะน้ำตาออกมาอาย มันจะเจอสิ่งฉันกลัว ตื่นมากับใจที่แทนรัวทุกสิ่งต้องส่งไปดูสูงแม้มันมองมน โว้โว้ เบื่อคนที่แข็งแรงฟ้าและดินให้เจอเธอดู อยากลองคบแป๊บเดียวใจจะแข็งแต่ละไม่รู้ Loving you too much so much very much นะไม่รู้เจอเธอทำไมถึงยาก ให้ชื่อได้ไหมรู้ไหม ฉันปลิว รักเธอมากเกินมากไปมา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 กมายจนอยู่จะถึง ไอเมฆถึงได้ไม่ได้ถึงน้ำตาออกไม้อาย
Yeah, too much, so much, very much.
ช่องไหนก็เริ่มดู และไป วันวันใจมา แล้วซีนางเอกก็รับคนนี้ก็แบบ ไอ้ใจ อยู่บาง บางอย่างอยู่นะที่จะ สุข เป็นการรักษาชมพูแม่จะ Loving you too much, so much, very much แฟนน้องยืนยืดเจอฉัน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 ยา ที่ชื่อตรงนี้คุณแม่ดวงใจฉัน รักเธอมากเกินมากไปมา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 กมาย จนอยู่มันจะถึงตาย ไอ้แม่ถึงได้ไม่ได้น้ำตาออกไม้อาย ไอ้แม่ถึงได้แค่มีน้ำตาไม่ถึงตาย
ไม่เปียกอ๋ออันนี้น้องบอสใช่ไหมคะนะคะ สนุกไหมคะ
ครับ
แล้วทำไมไม่เต้นสักหน่อยล่ะคะ ไม่ได้ซ้อมเต้นมาใช่ไหม ซ้อมแต่ร้องใช่ไหม โอ้โอเคค่ะ นี่นะคะ อันนี้เธออยู่ห้องเดียวกันค่ะ เธอมาเชียร์เพื่อนข้างๆค่ะ ใครบอกให้มาเต้นคะ
คุณย่าน้องไอค่ะ
<laughs>